ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่กระจังครับก่อนอื่นเลยโอ้โหแหมวันนี้แฟนๆรายการพี่ม่อนนะขอบคุณมากหลายเด้อเลย
ยิ้มเลยว่าครับ
บอกว่าเข้าเป้าทั้ง2ตัวนะ
<laughs> ครับผม
BEC
ครับผม
กับ P เชียใช่ไหม PSL ใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอ้ผมเชื่อมั่นว่าใครที่ไปรับ สมองฝึกวิชากับพี่กระจังนะ
ครับ
Volume Analysis ใช่ไหมปูพื้นแล้วก็ไปสู่
ใช่ครับ
Advanced ก็วันนี้ผมก็ว่าสามารถที่จะเอาความรู้ไป ใช้นะประกอบกับการลงทุนได้อย่างแบบ เขาเรียกว่าไงสร้างผลตอบแทนนะให้อย่างเป็นกอบเป็นกำทีเดียว
ครับผมใช่ครับก็จริงๆต้องบอกว่าสองตัวเนี้ยถ้าใครได้เติมความรู้กับผมในช่วงอาทิตย์ที่ไปสอน
ครับผม 23 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ใช่ ตรงนั้นเราจะเห็นภาพชัดมากนะครับเพราะว่าสองตัวเนี้ยตาม VA คือ Volume Analysis เนี่ยมันเข้าสูตรที่ผมดูไว้เลย
ครับ อืม
นะครับเพราะนั้นก็ ผมเชื่อคนที่ไปได้อบรมนะครับแล้วก็ได้ดูเปิด
ครับ
VA เนี่ยน่าจะเข้าใจผมแหละว่าทำไมผมถึงเลือก2ตัวนี้มา
ครับผม
นะครับ
แล้วมาก็มาเข้าเป้าทั้ง2ตัวเลยวันนี้ก็อย่างที่บอกครับหลายๆท่านก็ยิ้มไปเลย2 ตัวนี้ครับผม
ครับผมก็ ครับ ครับผมก็ยินดีด้วยครับผมทุกท่านนะครับ
ครับผม ภาพรวมในช่วงบ่ายนี้ครับพี่กระจังเมื่อเช้าก็แดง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 มาบ่ายนี้ก็ rebound ขึ้นมานิดนึงเป็นไงครับตลาดวันนี้ครับพี่กระจัง
ก็ถือว่าวันนี้ตลาดทำได้ดีกว่าที่คาดการไว้นะครับเพราะว่าจริงเปิดมาช่วงเช้าเนี่ยหลุดโลไปนะ
ครับ
1633หลุดลงไปนิดนึงครับประมาณ3จุด
ครับ
นะครับแล้วก็ ดีดกลับขึ้นมาได้มายืนได้พอยืนได้ปุ๊บคราวนี้ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับก็เลยทำให้เกิด technical rebound
ครับ
นะครับแต่ว่าการ rebound รอบนี้เนี่ยมันก็ต้องบอกว่าโมเมนตัมของการ rebound ยังไม่ค่อยแข็งแรงมากเท่าไหร่นะครับต้องบอกงี้เพราะว่า volume การซื้อขายเนี่ยถือว่า ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะครับตอนนี้มันอยู่ประมาณ 35,000มันถือว่าใช่มันถือว่าไม่ได้เยอะมากนะเพราะฉะนั้นการ
35,000ครับ
rebound รอบนี้เนี่ยก็ยังมองว่าอาจจะเป็นการ rebound ชั่วคราว
ครับ
นะครับแล้วก็มีการย่อตัวลงไปครั้งหนึ่ง นะครับเพราะนั้นถ้ามีการดีดตัวขึ้นไปนะครับประมาณสัก1645 1650ผมคิดว่าคนที่เคยติดดูนะครับมีหุ้นติดอยู่เนี่ยก็ ดูจังหวะลดพอร์ตลงก็ดีนะครับ
ก็ดูจังหวะลดพอร์ตออกมาแถว1645 1650ประมาณนั้นใช่ไหม
ครับผม ใช่ส่วนปัจจัยที่จะต้องติดตามช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายคนก็คงรอวันที่7แหละนะครับคือการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับคดียุบพรรคไทยรักษาชาติ
ครับ ครับผม
นะครับว่าจะออกมา เป็นแบบไหนนะครับก็คงต้องติดตามนะครับแล้วมันก็เลยจะทำให้บรรยากาศใน วันพรุ่งนี้คือวันพุธนะครับตลอดจนถึงวันพฤหัสเนี่ยมันจะดู อาจจะมีความผันผวนที่รุนแรงขึ้นนะครับ นะครับเพราะนั้นก็นักลงทุนก็ ช่วงนี้ก็พยายาม ถ้าจะ trading ก็ trading แบบ สั้นนิดนึงนะครับแล้วก็มีจุด cut loss ด้วยนะครับส่วนนักลงทุนระยะกลางยาวนะครับผมยังเน้นที่จุดเดิมคือ1633 ถ้าไม่หลุดยังถือต่อได้
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าหลุดลงไปเนี่ยก็ต้องลดพอร์ตลงด้วยนะครับ
ครับ ก็ดู1633นะสำหรับคนทุนลงทุนระยะยาวนิดนึงถ้าไม่หลุดก็ไปต่อได้วันนี้ก็น่าที่จะยืนบวกได้สำเร็จนะฮะพี่กระจังเพราะว่าอีกไม่นานเท่าไหร่ละ
ครับผม ใช่ครับก็อีกไม่กี่นาทีบวกอยู่5จุดผมคิดว่าวันนี้น่าจะปิดบวกได้
น่าจะได้แล้วก็ไปลุ้นเอาวันที่6ต่อเนื่องวันที่7ช่วงเช้าเปิดตลาดใช่ไหม
ครับผม
ว่า
ใช่ครับ
การเมืองไทยของเราจะเป็นอย่างไรเมื่อพี่กระจังให้ไปแล้ว2ตัวใน บ่ายๆก่อนปิดตลาดนี่มีตัวไหนน่าสนใจที่ให้จับตาเป็นพิเศษในช่วงนี้ไหมครับพี่กระจัง
ครับผมขอเป็นตัวเดิมแล้วกันที่เคยแนะนำมาไว้แล้วก็หลายท่านยังติดอยู่
ครับ
นะครับวันนี้ก็ถือว่าราคาดีดลงมาแล้วคือตัวสามารถ
ครับ สามารถใช่ไหมครับพี่
ตัวนี้เคยแนะนำประมาณสักเดือนที่แล้วนะครับวันนั้นขึ้นไปแต่มันมีคงมีหลายท่านแหละที่ขายไม่ทันหรือว่าติดรอบนั้นอยู่อะไรเงี้ยวันนี้ราคาดีดตัวขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
7.45 ผมเชื่อเลเวลเนี้ย ขาดทุนก็ไม่เยอะแล้วนะครับคนที่ติดอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับขาดทุนไม่เยอะแล้ว
อือฮึ อืม
ราคาดีดตัวขึ้นมาแบบนี้ผมให้ผมคาดการณ์นะครับก็คืองบที่ออกมาเนี่ยที่มัน Q4 รวมถึง2ปี 2018 ที่ออกมาเนี่ยที่มันออกมาแย่มากๆเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะรับรู้ไปหมดแล้ว
ครับ
นะครับตรงนี้มีโอกาสที่ปีนี้คือ 2019 เนี่ยน่าจะฟื้นตัวขึ้นนะครับหลังจาก เขามีการตัดพวกค่าเสื่อมค่าใช้จ่ายในส่วนของพวกโทรศัพท์เดิมที่เขาตัวซิมเดิมนะครับที่เขาขาดทุนไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ใครมีอยู่ติดอยู่ถ้าไม่หลุด
ครับ อืม
7.2 แล้วกันนะครับประมาณ 7.2 แล้วกันผมแนะนำให้ถือต่อ
ครับ ไม่หลุด 7.2 ก็ยังถือต่อได้นะครับผม
ใช่ครับผมแนะนำให้ถือต่อนะครับรอให้มีดีดตัวขึ้นไปให้มีกำไรนะครับ
อือฮึ ครับ
ก็ผมมองแนวต้านประมาณสัก 7.7 นะครับถึง8 บาท
7.7 ถึง 8 บาทแนวต้านถัดไปของสามารถ
ครับผมต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวเดิมที่เคยแนะนำมานะครับก็
ครับ
ยังตามให้อยู่คนที่ติดอยู่นะครับ
รอจังหวะนะพี่กระจังนะเดี๋ยว
ใช่ส่วนถ้าอยากจะซื้อเพิ่มผมคิดว่าก็รอย่อตัวแล้วกันนะครับประมาณสัก 7.1 7.2 ประมาณนี้แล้วกัน
ถ้าใครจะซื้อเพิ่มก็รออีกนิดนึงรอย่อ 7.1 7.2 เพราะว่ามีถามมาเหมือนกันสามารถช่วงเมื่อกี้ก็ถามพี่อ๋องไปแล้วล่ะพอดีพี่กระจังก็มาตามให้โอเค
ครับผม ครับผม
ครับ มีตัวอื่นไหมครับพี่กระจังไม่มีเดี๋ยวมีคำถามละ
มีตัวหนึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่เคยแนะนำแล้วก็ติดกันมานานแล้วตัวนี้นะครับประมาณสักน่าจะเกือบครึ่งปีได้คือตัว SQ
SQ ใช่ไหมครับผม
SQ ครับผมตัวนี้ต้องบอกว่า
ครับ
ผมมีแนะนำก่อนตอนช่วงที่มันดีดตัวประมาณ 2.50 บาทนะครับตอนช่วงนั้นเราก็เก็งว่างบ
ครับ
Q4 เนี่ยน่าจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้ก็พลิกมาเป็นบวกจริงๆนะครับตอน
ครับ
Q4 เนี่ยมีกำไรบวกประมาณสัก10 ล้านนะครับหลังจากที่ Q2 Q3 เนี่ยลบมาเยอะมากจากพวกค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นผมคิดว่า
ครับ
sentiment แบบนี้น่าจะเป็นบวกต่อ SQ ในปีนี้ผมยังมองว่าตัวนี้จะเป็นตัว turnaround ได้นะครับ
ปี62นี่ใช่ไหมครับพี่กระจัง
ปีนี้ใช่ครับปี
อืม
62 น่าจะเป็นตัวที่ turnaround กลับมาเป็นบวกได้นะครับเพราะนั้น
ครับ
ยังแนะนำว่าใครที่ติดอยู่นะครับดูจังหวะในการเข้าซื้อถัวเฉลี่ยนะครับ แนะนำว่าเข้าซื้อถัวเฉลี่ยนะครับ
อืม
แนวรับที่เรามองไว้นะครับประมาณสัก 2.20 บาท
รับ2 บาท
นะครับแนวต้านประมาณ2 บาท 2.50 บาทนะครับก็คือไฮเดิม
ครับผม ใครที่มีติด
ครับผม ก็เป็น 2ตัวที่ ติดยาวๆกันมาแล้วก็มาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ
อือฮึ สำหรับ SQ นะครับใครที่ ติดไว้นะครับก็รอย่ออีกนิดนึง2.20 บาท
ครับผม
ก็ถัวได้ครับ
ครับผม
ถัวได้โอเควันนี้ก็2ตัวแล้วก็มียังมีคนถามของพี่กระจังนะว่าจะไปต่อไหม2ตัวของพี่กระจังเนี่ย
ตัวไหนครับพีเชียกับ
BEC กับ B เชียนะครับพี่
โอ้ผมว่ารัก ขึ้นมากันเยอะครับผมก็
ขนาดนี้เลยใช่ไหมน่าจะ
<laughs> ทุกคนน่าจะ happy กันหมดแล้วล่ะครับนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าสมมติต้นทุนต่ำนะครับอยากถือต่อนะครับ
happy
ก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าต้นทุนใกล้ๆตรงเนี้ยนะครับก็ดูจังหวะล็อกกำไรบ้างก็ได้นะครับ
ครับอืม
เพราะว่าตัวหุ้นที่มาแนะนำ2ตัวเนี้ยคือเป็นหุ้นตามสัญญาณเทคนิคนะครับ
ครับอืม
ตัวพื้นฐานก็ไม่ได้ไม่อาจจะไม่ได้ cover ให้เต็มที่นะ
ครับ
ครับ
พี่กระจังมีคนถามถึงช่วยดู ท็อปให้หน่อยครับไทยออยครับพี่กระจัง
ได้ครับก็ไทยออยจะเป็นตัวหนึ่งที่เมื่อเช้านี้ผม พี่ม่อนถามว่าถ้า ท็อปกับ GC เลือกตัวไหนผมเลือกท็อปเพราะว่า
ท็อปอืม
ตัวค่าการกลั่นมันดีขึ้นซึ่งวันนี้ดีตัวมาประมาณ4เหรียญ
ครับ
นะครับแล้วก็ ตัว stock gain ในช่วง Q1 ผมคิดว่าก็น่าจะเยอะพอสมควรเพราะราคาน้ำมันมันขาขึ้นด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าเลือก2ตัวถ้าราคาใกล้ๆกัน GC กับท็อป ผมชอบท็อปมากกว่านะครับในถ้าเล่นงบ Q1 นะครับ ก็ตรงนี้ถ้าติดอยู่ผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับก็ยังถือต่อได้นะครับแนวต้านก็มองแถวสัก74ถึง75นะครับยังมีโอกาส
อืม ครับผมถ้าติดอยู่ก็ถือได้บางคนติดสูงเลยพี่กระจังติดแถว78แต่จะรอดีไหมรอไหวไหม
ครับผม ครับผม รอครับรอครับเพราะว่า
รอ
Q1 ผมคิดว่าน่าจะออกมาค่อนข้างดีเลย
ครับผม
ครับผม
ก็หลายๆตัวที่ถามมาโอ้โหตัวนี้ถามมาพี่กระจังลืมไปแล้วนะเนี่ย FN Outlet เนี่ย
FN นะโอ้ FN ตัวนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีกำไรนะถ้า ได้ซื้อตาม paper ที่ผมแนะนำมานะครับเพราะว่า
ครับ
ผมแนะนำ FN เนี่ย เมื่อวานนี้นะครับราคาวิ่งไปประมาณสัก
อือฮึ
11% ผมก็ค่อนข้างมั่นใจทุกคนที่ตามมามันน่าจะมีกำไรเนาะแต่ว่า
ครับ ครับผม
ถ้าขายไม่ทันอะไรยังไงเนี่ยดูจุด cut loss ด้วยก็แล้วกันนะครับ
อือฮึ
ถ้าหลุด สัก 1.75 นะครับตรงจุดนั้นควรจะต้อง cut loss ด้วยแล้วกันนะครับ
ต่ำกว่า 1.75 นะตอนนี้ 1.81
ครับ
ได้โอเควันนี้ขอบพระคุณมากนะครับพี่กระจัง
ครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับนั่นก็เป็นพี่กระจังนะครับชัยยศ จิวางกูรนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับหลายๆท่านก็ได้ไปเติมความรู้นะครับกับพี่กระจังนะครับ Volume Analysis นะครับผมเมื่อในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มีหลายๆท่านนะครับก็ถามเข้ามาอย่างต่อเนื่องว่ามีโอกาสหน้าอีกไหมจะเปิดอีกเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าหลายๆท่านที่ไปศึกษาหาความรู้ได้รับการถ่ายทอดกับพี่กระจังแล้วก็บอกว่าได้นำมาใช้ประโยชน์จริงๆก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวพี่กระจังคงมีข่าวดีมาแจ้งนะครับว่าจะมีการเติมเต็มความรู้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกับพี่กระจังเมื่อไหร่อย่างไรก็เดี๋ยวตามกันต่อไปนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวในช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วง